นิดนึงนะคะ 10%เสร็จค่ะพี่ป้อมขา โอเคเสร็จแล้วค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ โอ้โห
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 แม่ มีลากด้วย
อ๋อทำไมพี่เจ็บพี่ก็ว่าอยู่
นี่เลยค่ะ
โอ้โหยอด
พี่เขาอาจจะเอาออกไม่หมดนะ รอบหน้าถ้าเกิดว่าทำที่อื่นแจ้งช่างเลยว่าตัดแค่หนังพอ <laughs> ไม่เป็นไรเผื่ออิงไม่ว่างเราว่างไม่ตรงกัน ขออภัยคิวเยอะหน่อยนึง โอ้ แต่ว่าแจ้งพี่ๆช่างเขาไว้ได้เลย อันนี้เป็นเหมือน The Book เลยนะคะ เป็นหนังสือ
โอ้โห
โอ้ พี่ป้อมขาดูสิคะ
มันใหญ่มาก
มันไม่โฟกัสใช่ไหม
พี่ก็ว่าพี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่เจ็บมาก
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว